สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีแฟนเพจตั้มนักกำแพงเพชรทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโก วัดตะโก จังหวัดอยุธยา รุ่นอายุวัฒนะมงคลครับ ปี หกสิบ วันนี้เราจะมาแนะนำในการหาเช่าบูชาพระแท้ ให้เลือกเช่าบูชาแบบไหนครับ ถึงจะได้พระแท้ ในเมื่อ เงินเราแท้เราต้องได้พระแท้มาบูชาครับ ผมจะแนะนำให้เบื้องต้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอให้ พี่ๆนะๆ ให้อภัยกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำกันนะครับ อ่า เหรียญ หลวงพ่อรวยรุ่นนี้นะครับ มาใน บางบางรุ่นบางบางบางองค์ก็มาแบบไม่มีกล่อง บางองค์ก็มีแบบแบบมีกล่อง เป็นพระใหม่ที่น่าเก็บ น่า เก็บไว้นะครับ แล้วก็บูชาเป็นเหรียญที่สวยงามครับ เป็นเหรียญเสมาที่สวยงาม ครับ เนื้อมันจะมี เหรียญเนี่ยจะมีอยู่สองเนื้อครับ มีเนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองแดง รุ่นนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ ตัวเหรียญจะเป็น องค์หลวงพ่อรวยครับ ครึ่งองค์ครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าหลวงพ่อรวยปาสาธิโกครับ ในห่วง ครับ ในห่วง ในห่วงจะจะ ตอกตอกว่าตอกโค้ดว่าเก้าสิบหกนะครับ ตำหนินะครับตำหนิ เหรียญแท้สังเกตเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ตรง จีวรนะครับ จะมีจะมีตำขีดนะครับ ของปลอมมันจะขีดจะบางแล้วไม่มีขีดนะครับ บางบางเหรียญก็ไม่มีขีดของแท้จะชัดเจนครับ เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นในของ ด้านบนในห่วงต้องมีเลขโค้ดเก้าสิบหกนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยสังเกตที่หน้าผากครับ หน้าผาก จะมีความคมชัดมีเส้นหน้าผากนะครับ จมูก เหรียญจะคมครับ ฮะ นี่ครับ ด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ครับ อ่าครับ ด้านเหรียญตำหนิที่สองนะครับ ด้านตรงตรงมุมตรงนี้นะครับ จะมีรอยครับจะมีเนื้อเกินครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่สองครับ ครับเนี่ย จุดที่สาม คือตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นเหรียญปลอมเนี่ยมันจะเรียบไปเลยครับ ไม่มีตำหนิ เหรียญแท้จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ครับ รุ่นนี้จะมีสองบล็อกครับ บล็อกยันเต็มกับบล็อกยันขาดครับ รุ่นนี้เป็นบล็อกยันเต็มครับ อ่า มีสองรุ่น ครับ จะเป็นมีสองเนื้อ เนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองแดงครับ นี่ครับ รวมๆครับ เหรียญจะมีรอยตัดครับ จะมีรอยตัด ของปลอมจะไม่มีรอยตัดนะครับ รอย รอยเลื่อยนะครับ เหรียญแท้จะมีรอยเลื่อยครับ ด้านข้าง ครับ ดูง่ายๆ เหรียญแท้ ตัวหนังสือจะคมชัดครับ ตัวหนังสือจะคมชัดครับเพื่อนๆ อ่า ถ้าของปลอมเนี่ย ตัวหนังสือเนี่ย จะ จะคล้ายๆกับว่าไม่คมอะครับ มันจะเป็นแบบมนๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น เป็นจุดจ่ายตังครับ นี่ ครับ นี่ครับ นี่ครับ จุดจ่ายตัง ครับ ครับ ตะขอเก้าสิบหกนะครับ ครับ เส้นหน้าผากจะชัดเจนครับ ครับ นี่ครับวิธีดูเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นนี้นะครับ ก็มีตำหนิหลักๆอยู่แค่นี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้รุ่นนี้มาบูชา หาเช่า หาเช่ากันมาบูชาในราคาที่แบบย่อมเยาครับ ราคาไม่แรงมาก รุ่นนี้เก็บได้ครับ สามารถเก็บได้ ราคาจับต้องได้ครับ เป็นแล้วก็เป็นเหรียญที่สวยงามที่ เป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้ ครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆแฟนเพจตั้มนักกำแพงเพชรนะครับ ช่วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปต่อไป เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ กด กระดิ่งติดตาม เวลามีคลิปใหม่ๆ มาจะได้มีการแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม